ก็ไม่เคยซื้อสักที เห็นน้องลิซ่าดูนะคะของ Pop Mart เนี่ยเราสามารถสแกนสี เป็นสีครีมแล้วก็สีม่วงนะคะ ทั้งหมด 6 สี เดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องนี้กล่องแรกแล้วให้ลุ้นในงาน team building บ้างอะไรซื้อมาเล่นเองก่อน อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะ ข้างในเนี้ยมันเป็นสีอะไรเอามาขายก็คือรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนี่อันนี้ได้เป็นสีเทานะก็เหมาะกับชุดสีนี้เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้น้องเขานะคะ เพราะว่ามีตัวแรกก็จะต้องมีตัวที่สองตัวที่สามที่เมืองไทย เดี๋ยวเรากำลังทำคลิปเก็บเงินน้องกับชุดสีม่วงนะคะเนี่ยรุ่นน้องเนี่ยเขาต้องอยากได้แน่ๆเลยบู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา unbox นะคะ แกะกล่อง ลาบูบูนะคะ ไปซื้อกล่องสุ่มมานะคะ2กล่อง ก็คืออยากได้มานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยซื้อสักที เห็นน้องลิซ่านี่แบบว่า ถือ หลายตัวมากนะคะ ก็เพิ่งถอยมา2ตัว นี่นะคะ ไม่รู้ได้ตัวอะไรนะคะ แต่ว่า คือชอบมากนะคะ แล้วก็วิธีการดูนะคะของ Pop Mart เนี่ยเราสามารถสแกน QR code ได้ที่นี่นะคะเนี่ยว่าเป็นของแท้หรือของปลอม ถ้าเกิดว่าเป็นของแท้มันก็จะขึ้นเว็บลิงก์ขึ้นมานะคะ ให้เรากรอกหมายเลขนะคะ แล้วก็จะขึ้นว่าเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะ วิธีการดู และแอดวันนี้ก็ซื้อชุดมาด้วยนะคะแต่เนี่ยนะคะได้มา2สี เป็นสีครีมแล้วก็สีม่วงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาลุ้นก่อน ว่าเราได้ ตัวไหนนะคะ แล้วก็สีอะไร ตัวนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนั่งนะคะเนี่ย แล้วก็มีหลายสี มีทั้งหมด6สี เดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องนี้กล่องแรกแล้วกัน คือพนักงานบอกว่าอยากได้ลาบูบู อยากได้กล่องสุ่ม เอ๊ะทำไมพี่เอ็มไม่ซื้อมาจับฉลากหรือมา แบบให้ลุ้นในงาน team building บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะซื้อมาให้น้องๆได้สุ่มนะคะ เราก็ซื้อมาเล่นเองก่อน อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะคะ โอเค เนี่ยนะคะ แกะมาแล้ว ข้างในมี1ตัว เนี่ยนะคะ อุ๊ย มีอะไรด้วยข้างในเดี๋ยวดูก่อน มีนี่นะคะ กันชื้น แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นการ์ดนะคะ น่าจะได้สีส้มแน่ๆเลยเนี่ย เนี่ยนะคะ เดี๋ยวลองลุ้นดูว่าข้างในเนี่ยมันเป็นสีอะไร นี่นะคะ ว้าว สีส้มจริงๆด้วย ก็ตามอันนี้เลยนะคะ แผ่นพลาสติกนะคะ หรือสติกเกอร์มันเนี่ย สีส้ม ใส่กับชุดสีอะไรอะ มันน่าจะใส่สีตัดนะคะ ไอตัวนี้ คือเพื่อนเจ้าของร้านเขาถักนะคะ แล้วมาขาย ก็คือรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะไปให้น้องหมาน้องแมวนะคะเนี่ย ตัวนี้น่าจะเหมาะกับสีม่วงนะคะ มันจะได้สีตัดกัน อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่ง กล่องที่สอง อันนี้ตัวใหญ่หน่อย แต่ว่าสองกล่องนี้ราคาเท่ากันนะคะ 690 ถามว่าแพงไหมหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้อะเป็นของแท้นะคะ อ่ะ ลองสุ่มกล่องที่สอง ดูแผ่นก่อนนะคะ ว่ามันเป็นสีอะไร เนี่ย เป็นสี น่าจะเป็นสีน้ำตาลแน่ๆเลย ออกดำๆนะคะ มันจะตรงกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูสิ ตรงฉีก โอเค แต่นั้นเต้น นี่ อันนี้ได้เป็นสีเทานะคะ ไม่ใช่สีดำ น่ารักไหม ตัวนี้ก็เหมาะกับชุดสีนี้ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้น้องเขานะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัว ใส่ได้ไหมเนี่ย น่าจะใส่ได้นะ เห็นเจ้าของร้านบอกว่าชุดมันสามารถใส่ได้กับทุกตัว ที่เราซื้อมา2ตัวเนี้ย ใส่สลับเปลี่ยนกันได้ น่ารักอ่ะ คิดว่าน่าจะซื้อมาอีก <laughs> เพราะว่ามีตัวแรกก็จะต้องมีตัวที่2 ตัวที่3 มันน่ารักอ่ะ รู้แล้วว่าทำไมลิซ่าชอบนะคะ นี่ เสร็จแล้ว นี่นะคะ ชุดน่ารักไหมคะ ได้ข่าวว่าแบ็คพิงค์นะคะ จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทย เดี๋ยวเรากำลังทำคลิปเก็บเงินนะคะ เดี๋ยวจะไปดูน้องลิซ่า เพราะว่า แอดเอ็มก็เป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าเนาะ แต่ว่ายังไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตเลยนะคะ งวดนี้ถ้าแบ็คพิงค์มาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยก็คิดว่าน่าจะไปแน่ๆนะคะ เนี่ยสวยไหมคะ เต้นเต้นเสร็จแล้วหนึ่งตัว เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะใส่น้องกับชุดสีม่วงนะคะเนี่ย น่ารักอะ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรง ใส่ออกมาแล้วก็คงจะสวย เดี๋ยววันจันทร์ไปทำงานเดี๋ยวจะห้อยไปนะคะ เพื่อน รุ่นน้องเนี่ยเขาต้องอยากได้แน่ๆเลย อันนี้ก็ซื้อมาลองก่อนนะคะ ก่อนที่จะซื้อไปเล่นเกม อาจจะเป็น จับฉลากกล่องสุ่ม ปีใหม่อะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็เวลาจัดกิจกรรม team building นะคะ อุ๊ปส์ นี่นะคะ ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกนิดนึง อย่าขาดนะ อย่าขาดนะ เดี๋ยวนะ แขนออกไม่ได้ โอเค ต้องถนอมชุดน้องหน่อย จะได้ใส่ได้นานๆ เดี๋ยวดูสิ เอาป้ายออก นี่นะคะ นี่คือตัวที่สอง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูสองตัวที่ซื้อมา เป็นไง น่ารักไหม นี่ก็คือลาบูบู เซตแรกที่แอดเอ็มซื้อมานะคะ สมใจละ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้ที่ Pop Mart หรือออนไลน์ก็มีเยอะแยะนะ ตอนนี้เป็นที่นิยมเลยค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่าถือ
Like you own me. All my pride goes out the window. When I'm with you.
ค่ะ เมื่อกี้ก็อุตส่าห์ก้มเก็บนะคะ เข่าไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นย่อมากไม่ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย